เอา สวัสดีครับมาชมกันต่อครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่พักแล้ว แคมป์ นี่ อาศัยต้นกระถินณรงค์นี่แหละ เอ๊ะแดดมันมาทางไหนนี่
นี่กับมันด้านน้ำน้องด้วย
เออ ขายไหมนั่นน่ะแฝดสามน่ะ หาที่พักอาศัยก่อนครับ เอ๊ะแดดมันมาทางไหนนุ่นแดด ตะวันตกฝั่งนู้น
ไอ้ยกครูด้วย
ตอนเช้าน่าจะมาจากฝั่งนี้แหละแดดนี่ ฝั่งทางนี้
เร็ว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 ปวดขี้เรื่องเรื่องไม่ได้หรอก
ไปใครอาบน้ำ หืม
แกบอกให้ตักน้ำ
นู่นไง
น้ำมาหาให้อาบ
ชูสระนั่นน่ะ
น้ำใส
นั่นน่ะ
ไปดูแล้ว
น้ำนม เองพอเองอาบน้ำนมเลย มูครับบ่อยตัวนู้น ตรงพุ่มไม้นั่นแหละ ขุดสระขยายสระครับก็ใหญ่พอสมควร
เอาน้ำกินกับผมก่อนในกระติกนี้แหละ
เอาน้ำกินมาก่อนเลย
ข้าวนะ
นี่
นี่มันกระติกนี้พอดำบายบานน้ำทุกคนเลย
นี่อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมซ้อมได้ไหมได้ไหม
ไม่มีอะไรนั่น เออนี่
ซ้อมได้
เอาหุงให้แต่หุงข้าวก่อนนะ
เทเลยเทไว้
เข้าเข้าเส้นเลยเยอะอยู่ดิ
เริ่มตะนังเริ่มตะนังทิวแล้วนะฮะเริ่มตะนังอันนี้ดูโน่เริ่มตะนังบ้านโมเริ่มตะนัง
ไปอาบน้ำที่ไหนนี่ ที่วัด
วัดแล้ว
วัดเหมือนเดิม ไอ้เล็กไปอาบน้ำเขานี่ เออ
อยากพออาวิดาทางจียนาปรามปนกินเจมเปียละ
อันนี้ใส่แล้วไง
จัดบีเองต้นมันเบอร์ของนับนองของ
นู่นน่ะ
อืม เบอร์ปริมังไอ้ไอ้มัง
ไป เดี๋ยวพี่จะไปเอารถด้วย
ไปชมอีกคนอยู่ไหม เฮ้ย วัดไปไปไหม ลูกเอารถไปด้วยป่ะ
โทรศัพท์รถนี้ตก
เดี๋ยวรอนนท์ด้วย
เดี๋ยวพี่นั่งบนหลังคาดีกว่า เดี๋ยวนั่งข้างบนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามมา
เอ
เร็ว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 
อ อเล็กเอ้ยคุณมาอเล็กเอ้ยเลื่อนเดิน
เร็วเร็ว
สมุปิงเฮ้ยวงเตรียมอัตราศึก ตันจ้ารถบ้านคุณแขกราวเฮ้ย เออ
เลยเลยเลย เอานั่งตรงนั้นนะ ไอเราไม่แบบน้ำบ่ อาบที่นี่บ่ พี่เดชอาบน้ำ มา เอ๊ะไปพาไปแก้เล็กเร็ว
อาบแล้ว
ไปแก้เล็กเลย
ฮะ
ไปแก้ไอเล็ก
แจ้งกันเลยเป่ากอก่อนไม่ได้เป่ากอเมื่อวานนี่
ไปไป
<laughs>
ผมสามวันแล้วเนี่ย
เป่าเช้าก็ได้
อย่าลืมนะเดี๋ยวเปิดฝาน้ำมันเครื่องทิ้งอีกเลย
เป่าเลยเป่าก่อนเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเป่าเช้าเดี๋ยวรอกัน ไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำแล้วก็ ถือกวาดอาบน้ำด้วยไปซื้อกับข้าวครับนี่ครับ พี่เอาครุนี่ไปทำไมนี่
ใส่น้ำมาล้างจาน
อือ มันไม่หกหมดนี่
ก็ใส่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งมาดูว่ามันจะหกไปไหนมัน
โอ้โห
อีรถนิ่มสักอย่าง ฟอร์รารี่แล้วนี่
ตายตาย
เห็นไม่มีกับทุ่งนาเกียร์สี่เกียร์ห้าเห็นไม่โดดสักที
โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยครับสวยมากนู่นที่เทเราอยู่นู่นครับ วิ่งไม่ไกลเลยนี่เนาะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเข้าข้อสามวันกิ๊กนี้
อู้นาแถวนี้น่าเอารถเกี่ยวมาลงเถอะวะ
น่ะ
เนาะ วิ่งใหญ่ๆได้นี่
ตาแกบอกว่าถ้าแกตาแกถามมันมีรถเกี่ยวไหมถ้ามีรถเกี่ยวมาลงให้แกแกบอกว่าได้อยู่สี่ห้าร้อยได้
อู้วิ่งใหญ่อยู่นี่ ไม่น่าจมเนาะ
จมแล้ว
ดูไปแล้วนี่
แข็งปก
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับบรรยากาศยามเย็น
ดูจากที่ท้ายเขาว่ามันยังแห้งดีอยู่ เนี่ยคันเร่งมันตัดไออีจาที่พี่ถามว่ามันอะไร
เออ
อีจามันตัดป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 ัด
นั่งรถดำชมทุ่งครับชมทุ่งนา
เนี่ยเห็นมันตัดมันตัดแล้วเสียงมันเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งเลย
โอ้ตรงนี้ทำไมหลังเต่าสูงทำวะ วิ่งเกียร์สองได้ไหมนี่
ได้
รถหนักวิ่งได้ไหมได้อยู่เนาะ
ได้ยอดได้
ปึ๊บ
นี่รถไถมาให้มันปัดปัด
โอ้นานี้น่าจะลอกแล้วมั้งนี่
ลอง
ลึกกว่าเขาเลยเนี่ย โอ้ วันนี้นอนอยู่ที่บ่อครับไม่ได้กลับบ้านหรอกวันนี้ นอนอยู่กับทีมงานนี่แหละเดี๋ยวจะไปอาบน้ำที่วัดด้วย เออเออ <coughs> ฮึบ ดูเล็กสจวดครับ โอ้ อินมากเลยครับ นั่งเหมือนไอ้อะไรนะ เหมือนคนไปตัดอ้อยวะ
เออนายนายเอามีดมายังนายไปตัดอ้อยเหรอ
โอ้ ดูคนเลี้ยงควายไหม
หน้ามาอยู่อย่างนี้นะสบาย ถ้ามีไฟ
กางมุ้งให้เลยอ่ะ เอา ตรงนี้ไม่ได้ทำทางขึ้นเลยไหมไม่ต้องทำหรอกเฮ้ยมันขึ้นได้อยู่ดีเนาะ
ได้
ได้อยู่เนี่ย เนี่ยรถไถมาต้องให้เขาไถตรงนี้หน่อยเนาะ
ใช่ให้มันไถเลย
พรุ่งนี้ถ้ารถไถมาน่ะทำเลย
ให้มันไถเลย
ไถเลย
ไถประกบ เข้า
สบาย
โอ้
หัวไทย
จอดด้วยเด้อเฮ้ย จอดด้วย
รถอะไร
โอ้บ้านโอ้ยซีนู่ ไปแล้ว วันนี้พากันไปอาบน้ำครับแล้วก็เอา ข้าวเอาเอ้ยไม่ใช่ข้าว เอาน้ำอะไรมาใช้ด้วย
โอ้ตัวตะแกรงผมไม่กำลังครับ
ฮะ
เอาเนื้อไป
โอ้ติ้งขนาดนี้
ที่มาลองที่ไหน
บอ
บางทีที่
โอ้ผมไม่กินหรอกมันเย็นแล้ว ได้เวลาท้อนแล้ว
แม่ทอ
<laughs> กินของหวานเดี๋ยวท้อนไม่อร่อย
เอาตะแกรง
เอ๊ะดินนี่ทำไมมันขาวๆแบบนี้ตาเนี่ย ฮะ
ไหนนี่
อืม
เดี๋ยวจะโล
เด็กกิโลมนางเฮ้ยหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวโล
อ๋อ
เดี๋ยวมัน
ตัวดอกจิริว
เดี๋ยวมันขึ้นขาว มันสะอาดด้วยมันมีมันมียา
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวไปมามาก็มียาอีกยาขึ้นอีก
อืม
ธรรมดา
ลืมบอกรถไถมาแต่เช้าหน่อยเด้อตา ให้มาไถให้หน่อย
ให้เจ๊เสียงไปบอกมันบ้านติดกัน
บ้านติดกัน
เนี่ยไปพลิกตีกูแต่มามุยนะ
หน้าโกลตรา
แต่นี่กลับ
เห็นแล้วตรงนี้
นี่บอลโจสเตร
บอก
รถไทยนุ่งเวียดันมานะ
เสียง ไปบ้าบ้าบางวัน มันตัดเลยเลิกรถมุไทยมันอะไรต่อเรือ อืม ไม่แต่เพื่อน บอมเลยเลยมาบ้านตัวเองเองปลาเด็กเตาหมดเลยไม่เห็น
อืม
ไปพลึกมาทิ้งเอ้ยมาสรอย
<coughs>
ปรับใหญ่ปรับตา
ว่าในหิมมันตะแกรงมันโหม
ฮะ
เฮ้มันหยุดเลยบอ
กินเลยกินเลย
ไม่เอาแล้ว
ว่า
กินแบบกินแบบนี้ก็กินข้าวเย็นได้ไหมนี่ ทั้งโอวัลตินทั้งขนมแบบนี้
ไม่รู้สิ ลำบากไปมาไปมาไม่ได้กินสักอย่างเลยเนี่ย โอ้ตั้งข้าวกลางวัน
นี่ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินบ่
เช้า
ตา
ไหนครับ
ข้าวเที่ยงไม่ได้กินบ่
ข้าวเที่ยงไม่ได้กินกินนู่นน้อยเดียวคนเยอะแยะ
โอ้ท้องร้องแล้วกรอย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  ต้องใส่ได้เวลาแล้ว
เมื่อเช้าก็ กินข้าวกล่องกล่องละเดียวตั้งสามสิบบาท
ยายซื้อไก่ใช่จากตัวไหนไหมนี่ ซื้อไก่ไปต้มหน่อยนี่
มันชมหรือว่าไม่สมไหนว่านี่
นู่นทมแล้วนี่
อุ้ย
นี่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 
พอที่ประปาเจริญปลา
นี่ ฮะ
ไอ้ทีเลย
ปลาเจตีนปลา
ทำงานแบบนี้ห้ามกินเป็ดกิน
ตัวละร้อย
กับปลา
กินได้แต่ไก่
เป็ดเทศ
อืม
เรื่องเส้นสีมัดเนาะ ฝากผมมีเลี้ยงครับท่าน
เออนี่นี่นี่ตัวใหญ่นี่นี่ไก่
โอ้มี
เจริญมันผม
ลูกกระตูลูกกระตูประตูละเหรอ
เดี๋ยวผมไป
เด็ก
อาบน้ำก่อน อู้ ชาโรเล่ ชาโรเล่บ่ใหญ่ โอ้ดูดูมันเทะหญ้าไหม หญ้าอะไรทำไมมันสูงแท้
จะ เหมือนเวียอันนี้จำกัดนำดอกกีปลิ้ง
บ่
จ้ะ
อะไรได้มันจะอ้อยเนาะ ไม่ใหญ่ อะไรได้มันจะอ้อยเนาะ
คงตะจี้กิโล รัก
อยู่เท่ย เฮียมากองหนูเนาะ เนี่ยมากองเนี่ย
อ๋อ รถคงตะเตะ
บ่ ไป อาบน้ำก่อน วันนี้นอนนี่แหละนอนบอกับทีมงานนี่แหละไม่กลับบ้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม